พาเข้าระบบแลกของกันนะคะ เอ่อ ในระบบแลกของอะค่ะ เราจะเข้า Micro Fulfillment ของเรา พอเข้า Micro Fulfillment ของเราเนี่ย อ่า ถ้าแลกตัวอีกตัวหนึ่งมันจะช้า ถ้าเรามาแจ้งเปลี่ยนที่อยู่อย่างเงี้ย มันจะเร็ว แล้วทีนี้เอ่ออย่างเมื่อกี้เนาะที่ได้รหัส ได้รหัสของ เอ่อ รหัสของน้องที่จะแลก อ่า พอรหัสของน้องที่จะแลกปุ๊บ อ่า จีก็เอารหัสของน้องที่จะแลกอะมาใส่ตรงนี้ พอใส่ตรงนี้เสร็จ อ่า กดยืนยันปุ๊บ อ่า ระบบมันจะบอกว่า อ๋อ คุณเปลี่ยนที่อยู่เนาะ คุณเปลี่ยนที่อยู่เบิกสินค้า เป็นรหัสนี้ เป็นของบุษกรตรงนี้ อ่า พอเป็นบุษกรตรงนี้เสร็จ ถ้าบังเอิญคุณจะเปลี่ยนที่อยู่ตอนเนี้ย คุณก็เปลี่ยนเลยแล้วก็ save พอ save เสร็จปุ๊บ อ่า save เสร็จปุ๊บ อ่า ระบบมันให้ยืนยันก็กดยืนยัน พอกดยืนยันเสร็จ อ่า กดโอเค กดโอเคเสร็จ ไอ้ตัวสีเหลืองเนี่ย ถ้าเบิกสินค้า ถ้าเรากดเบิกปุ๊บ รึบ ถ้าเรายืนยันนะ มันจะส่งของให้บุษกรทันทีเลย เพราะฉะนั้นตอนนี้ชี้ทำให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะชี้ไม่ได้ส่งของชี้ก็ยกเลิก โอเค มันก็ cancel อันนี้ทำให้ดูนะ